ไปกันที่สถาบันกามาเลยานะฮะสถาบันกามาเลยาหรือว่าสถาบันวิจัยด้านระบาดวิทยาและ จุลชีววิทยาแห่งชาติของรัสเซียนะคุณผู้ชม ซึ่งเขาเป็นผู้คิดค้นและพัฒนาวัคซีนสปุตนิก วีนะฮะและก็สปุตนิกไลท์เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เขามีการเผยแพร่แถลงการล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับบอกว่าพวกเขานั้นเตรียมทดสอบประสิทธิภาพของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ชนิดพ่นกับกลุ่มตัวอย่างวัยผู้ใหญ่นะครับ แม้ว่าในแถลงการนั้นยังไม่ได้ระบุช่วงเวลาของการทดลองอย่างเป็นทางการแต่ว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่สถาบันกามาเลยาประกาศความคืบหน้าของการทดสอบวัคซีนสปุตนิกวีแบบพ่นกับกลุ่มตัวอย่างอายุระหว่างสิบอายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปีนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยวัคซีนแบบพ่นดังกล่าวนั้นก็คือวัคซีนของสปุตนิกวีนั่นแหละนะครับแต่ว่าปรับวิธีการนำเข้าสู่ร่างกายของเดิมเนี่ยก็คือต้องฉีดเข้าสู่ร่างกายแต่ว่าของใหม่นั้นเนี่ยเขาก็ไปปรับเนี่ยใช้วิธีการพ่นนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีแผนที่จะแจกจ่ายให้กับประชากรวัยเด็กเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่ยังไม่มีความชัดเจนว่า ได้แจกไปแล้วหรือยังอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ย วัคซีนของสปุตนิกวีเนี่ยพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยี viral vector นะฮะจากไวรัส อะดีโนของมนุษย์สายพันธุ์ห้าและยี่สิบหกซึ่งมียีนเข้ารหัสกับโปรตีนหนามของเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับการฉีดเข้าสู่ร่างกายนั้นจะเป็นแบบค็อกเทลนะฮะโดยเข็มแรกเนี่ยให้ใช้วัคซีนที่มี base เป็นไวรัสอะดีโนสายพันธุ์ยี่สิบหกก่อนหลังจากนั้นผ่านไปสามสัปดาห์ครับก็จะมีการฉีดกระตุ้นด้วยวัคซีนซึ่งใช้ไวรัสอะดีโนสายพันธุ์ห้า
อืม
ล่าสุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเอา ทำวัคซีนแบบพ่นสำหรับเด็กแล้วเดี๋ยวจะทำแบบผู้ใหญ่ด้วย
น่าสนใจมาก
น่าสนใจฮะเพราะว่าถ้ามันสำเร็จจริงเนี่ยนะครับมันก็จะง่ายในการที่จะใช้งานนะฮะ
เออ ค่ะ ใช่คือใครกลัวเข็มเนี่ยก็สามารถที่จะฉีดวัคซีนแบบนี้ได้นะคะ
ครับ
พูดถึงเรื่องของวัคซีนนะคะ เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยผู้นำหลากหลายประเทศเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการในการที่จะเชิญชวนนะหรือว่าออกมาตรการเนี่ยให้ประชาชนนั้นฉีดวัคซีน คราวนี้สื่อมวลชนท้องถิ่นอยู่ที่หนึ่งเนี่ยเขาไปอ้างคำพูดนะคะของดูเตเต้ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์เนี่ยบอกว่าคือต่อไปนี้เนี่ยอาจจะใช้วิธีการเอาหน่วยแพทย์นินจาของฟิลิปปินส์ลักลอบเข้าไปในบ้านเรือนของคนที่มีการลังเลในการจะรับวัคซีนแล้วไปแอบฉีดวัคซีนให้กับคนเหล่านั้นตอนหลับก็ได้ คือสื่อมวลชนเนี่ยก็อ้างคำพูดนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าจริงๆเนี่ยก็มองว่ายังไม่รู้นะว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า แต่ก็มองว่าอาจจะเป็นเพียงแค่มุกตลกก็ได้นะคะ คือนอกเหนือจากนี้เนี่ยทางด้านของดูเตเต้เองเนี่ยก็บอกว่า ขอรับผิดชอบนะเรื่องของการที่ไม่สามารถไปหาวัคซีนได้อย่างเพียงพอแล้วก็ดำเนินการฉีดวัคซีนอย่างรวดเร็วในช่วงต้นปีที่ผ่านมาคือฟิลิปปินส์เองเนี่ยนะคะเริ่มในการฉีดวัคซีนไปเมื่อประมาณมีนาคมก็ใช้วัคซีนของซิโนแวคเนี่ยแหละค่ะหลังจากนั้นมาเนี่ยก็อาจจะมีประชาชนในพื้นที่บ้างที่มีความลังเลในการที่จะรับวัคซีนอย่างเช่นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยดูเตอร์เต้ก็เคยใช้วิธีการเสนอแนวทางในการจัดการกับคนที่ปฏิเสธการฉีดวัคซีนมาแล้วอย่างเช่นคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศหรือไม่ก็ติดคุกไปเลยหรือไม่นอกเหนือจากนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของมาตรการเรื่องของแนวทางบังคับการฉีดวัคซีนก็ได้นี่คือก่อนหน้านั้นก็เคยมีวิธีการแบบนี้ไปแล้วด้วยค่ะ
ก็สำหรับในส่วนของผู้นำฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นผู้นำที่ชอบ พูดอะไรที่ ที่เหมือนกับติดตลกนะ
ค่ะ
เหมือนกับติดตลกแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็ทำจริงนะ
อืม
หรือบางครั้งเนี่ยคือสื่อเนี่ยจะเดาเดาทางเขาได้ยากมากว่าไอ้ที่เขาพูดนั้นเนี่ยเขาจะทำจริงหรือว่าเขาพูดแค่ติดตลกแบบนี้เหมือนกันเนี่ยนะที่บอกว่าเดี๋ยวจะมี
อืม
ทีมแพทย์นินจานะแอบเข้าไปในบ้านเรือนประชาชนคนหลับก็ฉีดวัคซีนให้
ฉีดเลย อา
ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็มันก็เป็นเรื่องติดตลกอะ
ค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องติดตลกแต่เขาก็พยายามนะสำหรับ
อืม
ประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้เนี่ยในการที่จะกระตุ้นให้ประชาชนชาวฟิลิปปินส์นั้นออกมาฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนฟิลิปปินส์ส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยไม่ยอมที่จะฉีดวัคซีนแล้วก็วัคซีนเนี่ยก็หาได้ยากด้วยนะฟิลิปปินส์ซึ่งครั้งหนึ่งดูเตอร์เต้เคยบอกว่าเพราะประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศที่ร่ำรวยนั้นเนี่ยต่างแย่งวัคซีนเอาไปหมดทำให้ประเทศที่
ค่ะ
ยากจนหน่อยเนี่ยก็หาวัคซีนได้ยากนะครับเขาเคยออกมาเรียกร้องเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืม
ไปกันที่ข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นข่าวปิดท้ายวันนี้แล้วกันนะฮะนั่นก็คือเรื่องของทางด้านมุนแจอินนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะครับได้มีการ หารือกับบรรดาประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะล่าสุดนั้นมุนแจอินก็หารือกับประเทศเวียดนามที่นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยเขาบอกว่าเกาหลีใต้นั้นเนี่ยจะมีการบริจาควัคซีนให้แก่ชาติอาเซียนอย่างน้อยหนึ่งล้านโดสเพื่อฉีดให้แก่ชาวเกาหลีใต้ในต่างแดนรวมถึงพลเมืองท้องถิ่นนะฮะก็ไม่ใช่เฉพาะคนเกาหลีใต้นะครับนั่นหมายความว่าคนอื่นๆด้วยก็สามารถฉีดได้ ด้านกระทรวงต่างประเทศของเกาหลีใต้ระบุนะครับบอกว่ารัฐบาลของเกาหลีใต้นั้นได้ตัดสินใจบริจาควัคซีนหลังจากที่โครงการฉีดวัคซีนในประเทศดำเนินการไปอย่างราบรื่นและไม่มีความล่าช้า ตอนนี้เกาหลีใต้นั้นก็มีวัคซีนที่เพียงพอส่วน ประเทศที่เกาหลีใต้จะบริจาควัคซีนให้นั้นก็จะพิจารณาจากคำร้องความปลอดภัยของชาวเกาหลีในประเทศนั้นๆตามนโยบายของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันเนี่ยเกาหลีใต้นั้นมีตัวเลขผู้ฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วตอนนี้เนี่ยครับเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในประเทศของเขา และมีผู้ฉีดวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งโดสจำนวน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเกาหลีใต้จะเริ่มบริจาควัคซีนให้แก่ประเทศที่ต้องการต่อไปโดยจะพิจารณาอัตราการฉีดวัคซีนและจำนวนวัคซีนในเกาหลีใต้ก่อนเป็นลำดับแรกนะครับซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคือมีความเคลื่อนไหวเนี่ยเกาหลีใต้นั้นได้บริจาคให้กับสองประเทศแรกก็คือไทยนะก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวไปแล้วว่า
อืม ค่ะ
ทางด้านเกาหลีใต้นั้นได้มีการบริจาควัคซีนให้กับประเทศไทยประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ได้รับการบริจาคก็คือเวียดนามนะครับ
อืม
นี่ฮะก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยเกาหลีใต้นั้นก็กลายเป็นผู้ให้แล้วนะครับหลังจากที่ประเทศของตัวเองนั้นมีวัคซีนเพียงพอนะฮะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับคุณผู้ชมครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในเช้าวันนี้นะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเราสองคนก็คงจะต้องลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ